สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะกับคุณครูเดือนนะคะในวิชาจินตคณิตนะคะคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยนะ สำหรับวันนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วเนาะครูเดือนรบกวนหยิบหนังสือจินตคณิตขึ้นมานะคะ ลูกคิดแล้วก็ดินสอพร้อมดินสอสีนะคะเราจะเอาไว้ระบายสีนะเวลาหนูดูคลิปจบแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าใครหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะรบกวนเปิดไปหน้าที่19นะคะมี1กับ9เนาะ คุณครูเดือนรบกวนเด็กๆเปิดไปหน้า19มี1กับ9นะคะเมื่อเปิดแล้วนะคะให้เด็กๆเอาลูกคิดวางไว้ใต้ข้อเหมือนเดิมนะเด็กๆคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายของภาพลูกคิดก็คือ9นะคะ9นะคะ9มีข้างบน1เมตรข้างล่าง4เมตรมีค่าเท่ากับ9นะเราจะเริ่มปัดละข้อที่1นะคะง่ายมากเลยนะคะข้อที่1เพิ่ม1ค่ะลูกนิ้วอ้วนปัดขึ้นต่อไปเพิ่ม2นิ้วอ้วน2เมตรคำตอบที่ได้คือ3บางคนยิ้มแล้วอุ้ยข้อนี้ง่ายนะคะเขียน3ลงไป ต่อไปข้อที่2เพิ่ม3นิ้วอ้วน3เมตรต่อไปเพิ่ม1นิ้วอ้วน1เมตรคำตอบที่ได้คือ4นะคะลูกนะข้อนี้ตอบ4ให้เด็กๆเขียนเลข4ลงไป ต่อไปข้อที่3เพิ่ม2ค่ะนิ้วอ้วนปัดขึ้น2เมตร ต่อไปเพิ่มอีก2นิ้วอ้วนปัดขึ้น2เมตรคำตอบที่ได้คือ4นะคะลูกนะข้อนี้ตอบ4เขียนเลข4ลงไป ต่อไปข้อที่4ค่ะลูกเพิ่ม2นิ้วอ้วน2เมตรต่อไปลด2เปลี่ยนเป็นนิ้วผอมเลยนะคะจำไว้นะคะนิ้วผอมดันลง2เมตรคำตอบที่ได้คือ0นะคือ0นะคะเด็กๆเขียนเลข0ลงไป ต่อไปเราจะไปข้อที่5แล้วนะคะเพิ่ม9นะบน1ล่าง4มือกว้างๆรวบเข้ามาเลยปุ๊บแน่ต่อไปลด3ค่ะลูกเด็กๆดันลง3เมตรคำตอบที่ได้คือ6นะคะข้อนี้ตอบ6ค่ะลูกเซต0เขียนเลข6ลงไป ต่อไปข้อที่6เพิ่ม9รวบเข้ามาเลยนะคะหมดเลย ต่อไปลด9แยกออกพร้อมกันคำตอบที่ได้คือ0นะคะข้อนี้ตอบ0นะ ต่อไปข้อที่7ค่ะลูกเพิ่ม9ค่ะลูกบน5ล่าง4รวบเข้ามาเลยต่อไปลด5นะลด5เอานิ้วชี้ลดทิ้งไปคำตอบที่ได้คือ4นะลูกนะข้อนี้ตอบ4ค่ะลูกเขียนเลข4ลงไป ต่อไปข้อที่ 8 เพิ่ม 9 เนาะบน 5 ล่าง 4 รวบเข้ามา ต่อไปลด 9 ค่ะลูกแยกออกพร้อมกันคำตอบที่ได้คือ0เนี่ยเห็นไหม0ไข่ต้มอีกตัวหนึ่งละ ต่อไปข้อที่ 9 เพิ่ม 9 ค่ะบน 5 ล่าง 4 รวบเข้ามานะคะต่อไปลด 2 ค่ะลูกเด็กๆลดไป 2 เม็ดคำตอบที่ได้คือ 7 นะลูกข้อนี้ตอบ 7 นะคะเซต0เขียนเลข 7 ลงไป สุดท้ายเพิ่ม 9 รวบเข้ามาเนาะบน 5 ล่าง 4 ต่อไปลด 9 แยกออกพร้อมกันคำตอบที่ได้คือ 0 นะลูกนะข้อนี้ตอบ 0 ค่ะนะ โอเคนะแถว A เสร็จแล้วครูเดือนรบกวนเด็กๆเลื่อนไปแถว B นะแถว B boy นะคะสำหรับแถว B จะเป็น 1 หลัก 3 บรรทัดนะคะเพิ่มขึ้นมาอีก 1 บรรทัดนะคะแถว B boy นะคะเพิ่ม 9 บน 5 ล่าง 4 รวบเข้ามา ต่อไปลด 1 ค่ะลูกนี้ชี้ลดทิ้งไป ต่อไปลด 2 ค่ะลูกลดทิ้งไป 2 เมตรคำตอบที่ได้คือ 6 ค่ะลูกนะข้อนี้ตอบ 6 ค่ะลูกเซต0เขียนเลข 6 ลงไป ต่อไปข้อที่ 2 เพิ่ม 9 ค่ะลูกบน 5 ล่าง 4 นะ ต่อไปลด 2 ค่ะนิ้วชี้ลด 2 ต่อไปลดอีก 2 คำตอบที่ได้คือ 5 นะคะข้อนี้ตอบ 5 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 เพิ่ม 9 เนาะบน 5 ล่าง 4 รวบเข้ามา ต่อไปลด 3 นิ้วชี้ลด 3 ต่อไปลด 1 นิ้วชี้ลด 1 คำตอบที่ได้คือ 5 นะลูกนะคือ 5 นะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะเพิ่ม 9 บน 5 ล่าง 4 รวบเข้ามา ต่อไปลด 4 ค่ะนิ้วชี้ลด 4 นะ ต่อไปลด 5 นิ้วชี้ลด 5 ค่ะคำตอบที่ได้คือ 0ข้อนี้ตอบ 0 นะ ต่อไปข้อที่ 5 เพิ่ม 9 ค่ะลูกบน 5 ล่าง 4 รวบเข้ามา ต่อไปลด 2 นิ้วชี้ลด 2 นะต่อไปลด 1 นิ้วชี้ลด 1 ค่ะลูกคำตอบที่ได้คือ 6 นะข้อนี้ตอบ 6 ค่ะเซต0เขียนเลข 6 ลงไป <coughs> ข้อต่อไปข้อที่ 6 แล้วนะเพิ่ม 9 บน 5 ล่าง 4 รวบเข้ามาเนาะ ต่อไปลด 5 ค่ะนิ้วชี้ลด 5 ต่อไปลด 1 ค่ะนิ้วชี้ลด 1 ค่ะคำตอบที่ได้คือ 3 นะคำตอบที่ได้คือ 3 นะคะต่อไปข้อที่ 7 นะคะเพิ่ม 9 บน 5 ล่าง 4 รวบเข้ามาเนาะ ต่อไปลด 5 ค่ะลูกนิ้วชี้ลด 5 ต่อไปลด 3 ค่ะนิ้วชี้ลด 3 คำตอบที่ได้คือ 1 นะคะนะข้อนี้ตอบ 1 นะ เด็กๆคะสำหรับข้อ 8 ถึงข้อ 10 นะคะ คุณครูเดินฝากเด็กๆไปทบทวนหรือลองปัดเองนะลูกเนาะครูเดือนเชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะครูเดือนฝากไปปัดเอง8 9 10 นะคะลูกเนาะปัดเล่นๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะรวมทั้งเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยเนาะนะที่เข้ามาดูคลิปนะคะนะครูเดือนฝากทบทวนทำด้วยนะคะที่เหลือนะคะ แล้วก็ถ้าใครว่างก็ข้างหลังก็ระบายสีเล่นได้นะคะสำหรับวันนี้นะครูเดือนขอจบคลิปการเรียนการสอนไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ